กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว พี พี เอฟ เช่นเดิมนะครับ ผมเม็ดท็อปที่สิบในผู้เมเจอร์เราหลังนะครับ วันนี้เออจะมาแนะนำเกี่ยวกับ มันมีสองป้า ทั้งตั้มป้าเหม่งหนึ่งสองอ่ะ ชอบให้เออ เราอยากแนะชอบแบบว่า ให้เราแนะนำทีม ผมก็เลยอัดคลิป อันนี้มานะครับ แนะนำทีมให้เป็นทีมเอ่อหัวท้ายเทพนอตนะครับ ทุกสีนะครับที่มีตัวเปลี่ยนรูนทั้งกระดานนะครับ ใช้วิธีนี้นี่คือไม่ต้องคิดให้เยอะทำ damage ได้สูงนะครับ และก็มีความเสถียรมากในตัว แต่บีไว้เขาเถียงว่า ตัวเปลี่ยนรูนทั้งกระดานไม่จำเป็น มันต้องมองด้วยนะครับว่าคุณเล่นหัวท้ายแบบไหน ถ้าคุณเล่นหัวท้ายเนาะตัวเปลี่ยนรูนทั้งกระดานโอเคนะครับ มันทำให้มีความยืดหยุ่นนะมีความยืดหยุ่น ในการทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทำคลิปสามแบบให้ดูนะครับ แบบแรกคือเปลี่ยน rune ทั้งกระดานนะครับ เป็น rune ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ ไม่ไม่มี rune ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับ เทไปก็ได้ damage ที่ราวสามถึงห้าแสนนะครับ แต่จากจากในคลิปนี้คือ combo มันฟ้าประทานลงมาให้ทำให้ damage มันสุดสุดที่ปกติ ส่วนในแบบที่สองนะครับคือเปลี่ยน rune ทั้งกระดานแล้วเปลี่ยน rune บอลลูนเรืองแสงอีกทีนึงนะครับทำให้ได้ damage ที่สูงสูงมากขึ้นนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สี่แสนถึงหกแสนนะ ประมาณนี้ครับ ส่วนที่สุดท้ายคือ แบบสุดท้ายคือมีตัว boost ด้วยนี่ที่ผมใช้คือโอดิน boost อีกสามเท่านะ damage ได้หลักหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสามนะล้านสองล้านสามประมาณนี้นะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับนี่คือ แนะนำแนะนำว่า มันมีวิธีเล่นง่ายๆอยู่นะครับ สามารถเอาแบบวิธีการนี้ไปปิดบอสบางตัวได้นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปหมุนให้อลังการงานสร้างอะไรสิบยี่สิบคอมเนี่ยไม่จำเป็น ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ